โอ้ดูหน้าตาของ ขนม บัวลอยมันเลือดนกครับนะ เป็นไงฮะ โอ้หน้าตาน่าทานเลยฮะดู ชิ้นกำลังแบบพอคำนะฮะเนี่ย มาชิมกันดีกว่า ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ วันนี้เรามาดู อาหารสูตรเด็ดของเรานะ อันนี้คือมันเลือดนกนะ หั่นเป็นลูกเต๋านะครับมีหั่นเป็นลูกเต๋า ขนาดกำลังสวยเลยเนี่ยนะ ประมาณเท่านิ้วมือนะกำลังดี เดี๋ยวถามคนทำเลยดีกว่าเอาเสียอันนี้เฮียป๋องโต๊ะจีนนะจะทำอะไรครับผม
บัวลอย เขาเรียกอะไรมัน เลือดนก
มันเลือดนก
มันเลือดนกมันมือเสืออะไรเนี่ยครับ
มันเลือดนกครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาแป้งมันสำปะหลังเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วพอคลุกทั่วแล้วเราไปเดี๋ยวไปต้มในน้ำเดือด
อืม
เสร็จแล้วก็เอามาแล้วทำน้ำกะทิเหมือนเราทำกล้วยบวชชีอะไรเงี้ย
อ่า
พอเสร็จแล้วเอาน้ำกะทิขึ้นมา แล้วเราถึงจะเอาในตักใส่ถ้วยแล้วเอาน้ำกะทิขึ้นมาแล้วราด
โอเค
แค่นั้นแหละคือบัวลอยมันเลือดนกเดี๋ยวลองชมกันดูนะครับ
โอเค มาดูขั้นตอนกันต่อไปคือการ
ใส่แป้งมันสำปะหลัง
แป้งมันนะเนี่ย ให้ดูกันแบบละเอียดเลย นะ แล้วก็
ขาว
คลุกเคล้าให้เข้าให้ทั่วนะ
นี่หัวเดียวนะครับ
<laughs> หัวเดียวนี่ได้เยอะเลยฮะเนี่ย
แต่เข้าครัวไม่ดีกระเทียมรีบ
อืม <laughs> อืม
เอา
โอ้โหนี่คลุกแป้งมันสำปะหลังฮะนะ
นี้เลยมาทำบัวลอย มันสำปะหลังเฉยๆเพื่อให้มันใสเคลือบ
นี่ อ๋อมันจะเหมือนใน อะไรนะ
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ
อารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์
ประมาณนั้น
ทับทิมกรอบทำจากมันแก้ว
อ่า
นี่เรามันมือเสือมาทำได้เดี๋ยวลองดูเราก็ไม่เคยทำมานะเมื่อครั้งแรก
โอเค เอาละ ครั้งแรก
เดี๋ยวเฮียทำให้กินดู ไม่พลาดน่าจะอร่อยน่าจะอร่อย
อืม โอเคฮะแล้วก็จะคลุกกันแบบนี้แล้วก็จะเอาไป ต้มในน้ำร้อนอีกทีหนึ่ง โอ้โห มีการฝัดเดะ นี่เนี่ย
ตรงไหนไม่เข้ามันจะได้เข้ากันตรงไหนที่มันเข้าเยอะก็จะได้หลุดออกมา
นี่ นี่ฮะเทคนิคดีๆจาก
เขาเรียกฝัด
เฮียป๋องโต๊ะจีนเลยฮะเนี่ย ให้ดูทุกขั้นตอนเลย อันนี้ทำ บัวลอยจากมันเลือดนกโอ้โหดู มันเลือดนกของเราหลังจากคลุกแป้งไปฮะดูไหม ขาวเนียนเลยฮะเนี่ยนี่ฮะ
ลงแป้งลงแป้ง
นี่ลงแป้งขาวเนียนเลยเนี่ย โอ้เพราะว่ามันเลือดนกนี่มันจะ มียางสักนิดหนึ่งนะ แล้วเจอแป้งมันเข้าไปนี่จับตัวกันหนึบดีเลย เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะ ทำไม
เดี๋ยวจะใส่เกลือนะครับ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติของมันนะครับ เราก็ เนี่ยครับที่เราร่อนมาได้แล้วก็จะเอามาลวก ตอนนี้จะมาดูว่ามันสุกยังไงใช่ไหมครับ เราต้องคนไว้กันมันติดกัน นี่ก็คอยมันสุก
ก็รอมันสุกเนาะก็
สุกก็ลอยขึ้นแค่นั้นเอง
อ๋อ เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะสุกยังไงช่วงที่รอเราก็จะ คนไปบ้างนะเพื่อที่จะไม่ให้มันติดกันแค่นั้นเองฮะ นะเริ่มเดือดเริ่มลอยแล้วฮะนะ
เดี๋ยวเราดู เนี่ยแป้งมันถ้าเกิดเราจะให้มันเป็นสีก็ไม่ยากก็เอาซื้อน้ำเขียวน้ำแดงมา
อ๋อ
ผสม
อยากให้ได้สีอะไรก็ใส่ไปน้ำแดงน้ำเขียวก็ใส่ไป
ก็ใส่ไป
อ
อยากได้สีอะไร
ืม
เดี๋ยวผมเบาแก๊สนิดหนึ่งนะครับกลัวข้างในยังไม่สุก รับรองวันนี้อร่อยแน่ เนี่ยลอยหมดแล้วนะครับ
นั่นนะ
แต่ผมจะ
เริ่มลอยแล้วเริ่มลอยแล้วลอยก็แสดงว่าสุก
สุกแล้วแต่ผมแยกข้างในมันสุกขึ้นนิดหนึ่งให้มันนุ่มๆหน่อย
อืม
เพราะมียายกินด้วยฟันไม่มี
อืม <laughs> โอ้นี่มา เทลง เห็นไหมใสๆมาน็อกน้ำเย็นนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ
ใช้ได้
โอเคไหม
ใช้ได้
เคลือบ
เรียบร้อย
นะ โอ้ดูหน้าตาของ ขนม บัวลอยมันเลือดนกครับนะ เป็นไงฮะ โอ้หน้าตาน่าทานเลยฮะดู ชิ้นกำลังแบบพอคำนะฮะเนี่ย มาชิมกันดีกว่า ครับผมวันนี้ มาชิม บัวลอยมันเลือดนกนะ มันที่เราปลูกเอง แต่ว่าน้าเล็กไม่ทำเองนะน้าเล็กให้เฮียป๋องทำให้นะ เพราะเราไม่ใช่เชฟนะเดี๋ยวลองชิมดูฮะรสชาติเป็นยังไง อร่อยฮะอร่อย โอเคเลยฮะ ลองทำกันดูฮะใครอยากกินแบบนี้นะ มันเลือดนกนะมันบ้านๆเราเนี่ย เรามองข้ามกันไปนะเราไปมองหาแต่มันฝรั่ง มันมีทั้งอันแบบว่า รสชาติเหมือนกินแห้วนะ คือบางชิ้นก็เหมือนแห้วบางชิ้นก็เหมือนเผือก ถือว่าโอเคเลยฮะ อร่อยครับอร่อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอขอบคุณเฮียป๋องนะที่ สละเวลามาทำอาหารให้น้าเล็กชิมนะ ก็ส่วนใครอยากจะ เรียนรู้เรื่องของการทำอาหารนะ กดติดตามช่องของเฮียป๋องได้เลยฮะเฮียป๋องโต๊ะจีนนะพิมพ์ search หาดูนะ เฮียป๋องก็จะสอนเรื่องของการทำอาหารทุกสูตรมามีใครอยากรู้อะไรก็พยายามพิมพ์คอมเมนต์ไปนะเดี๋ยวเฮียจะจัดให้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ